สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกครับมาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องสไตล์บาโจนะครับช่องหวยใหญ่นะครับเพื่อนๆนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลครับวันนี้นะครับเอามาฝากนะครับหวยสูตรนะครับเลขล็อกสำเร็จคู่โต๊ด2ตัวบนนะครับสูตรนี้ปรับปรุงใหม่นะครับสูตร D1 กับสูตร D2 มารวมกันนะครับกลายเป็นสูตร D ไปเลย D1 ไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับล็อกประจำสูตรล็อกประจำ2559นะครับสูตรนี้จะเป็น42ชุดนะครับเพื่อนๆนะครับ ก่อนจะมาดู หวยสูตรหวยนะครับเพื่อนๆครับดูช่องทางการติดตามใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะเพื่อนๆก็หลายคนที่ติดตาม หวยผมนะครับทั้งสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็หวยหุ้นนะครับดูสลากกินแบ่งรัฐบาลก่อนนะครับเพื่อนๆครับช่องทางแรกนะครับID Line นะครับเพื่อนๆจะเข้ากลุ่ม Line จะไปแชทกับเพื่อนในกลุ่ม Line ทักทายกันนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับ สูตรหวยนะครับก็ ID Line ตามนี้นะครับ1975BAJO นะครับเน้นย้ำอีกครั้งครับ1975BAJO นะครับเพื่อนๆจะสนใจจะเข้ากลุ่มปิดใน Facebook นะครับก็พิมพ์ไปเลยนะครับชื่อกลุ่มนะครับสมาชิกกลุ่มสูตรลับ VIP สไตล์บาโจนะครับแล้วผมจะกดเข้า รับเข้ากลุ่มเองนะครับเพื่อนๆก็พิมพ์ไปแล้วก็เจอก็กด ขอเข้าร่วมกลุ่มนะครับนะครับ กดขอเข้าร่วมกลุ่มแล้วผมจะดึงเข้าทีหลังนะครับและช่องทางหนึ่งนะครับช่อง YouTube ที่เพื่อนๆกำลังติดตามอยู่ตอนนี้นะครับคือช่องสไตล์บาโจนะครับจะเป็นช่อง สูตรหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเพื่อนๆนะครับสามช่องทางเพื่อนๆจะเลือกช่องทางไหนก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วกันนะครับจะชอบช่องทางไหนนะครับเพื่อนๆนะครับ อีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับหวยหุ้นนะครับผมเปิดอีกช่องหนึ่งสำหรับใน YouTube นะครับ ชื่อช่อง YouTube นะครับหวยหุ้นบาโจนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆอยากจะเข้าเฟซหวยหุ้นกลุ่มปิดหวยหุ้นก็เพื่อนๆก็พิมพ์ไปเลยนะครับหวยหุ้นบาโจนะครับ เพื่อนๆจะเข้ากลุ่มปิดก็ทักไปแล้วกันนะครับหวยหุ้นบาโจนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเป็นกลุ่มไลน์นะครับเพื่อนๆจะทักกับเพื่อนแลกเปลี่ยนกลุ่ม ตัวเลขกันทักกันนะครับเพื่อนๆแชทกันนะก็เพื่อนๆก็กดไปตาม ID นี้นะครับ ID 2518 JO45 นะครับเน้นย้ำอีกครั้งครับสำหรับหวยหุ้น ID Line หวยหุ้นนะครับ2518 JO45 นะครับเดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มปิดให้นะครับกลุ่ม LINE ให้ถ้าเพื่อนๆจะต้องการนะครับ อยู่ที่เพื่อนๆอยากชอบช่องทางไหนนะถ้าเป็นกลุ่มปิดก็มันจะไม่มีข้อความรบกวนเยอะนะครับถ้าเป็นกลุ่มไลน์อย่างเงี้ยข้อความมันจะรบกวนเยอะนะครับเพื่อนๆก็จะชอบช่องทางไหนก็อยู่ที่เพื่อนๆจะพิจารณาแล้วกันนะครับก็ฝากไว้2แนวทางทั้งสูตรสลากกินแบ่งรัฐบาล แล้วก็สูตรหวยหุ้นนะครับเพื่อนๆจะชอบช่องทางไหนก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วกันนะครับวันนี้มาฝากนะครับเพื่อนๆนะครับ สูตรเลขล็อกสำเร็จนะครับคู่โต๊ด2ตัวบนนะครับ2,500ประจำ2559นะครับทั้งหมดสูตรนี้นะครับสูตร D1 นะครับเพื่อนๆนะครับ ทั้งหมดมี42ชุดนะครับเพื่อนๆนะครับเอามาฝากกันนะครับ เริ่มตั้งแต่หลัก0แนวตั้งนะครับจะเป็น0 1 2 3 0 1 3 5 6 8นะครับแนวนอนก็จะเป็น0 2 4 2 4 6 7 8 9นะครับเพื่อนๆทั้งหมด จะได้42ชุดนะครับก็จะเป็นจับคู่กันก็จะเป็น0 0 0 2 0 4 0 6 0 7 0 8 0 9นะครับ หลัก1ก็เป็น1 0 1 2 1 4 1 6 1 7 1 8 1 9นะครับ หลัก3ก็เป็น30 32 34 36 37 38 39ล็อกสำเร็จ ล็อก5ก็เป็น50 52 54 56 57 58 59นะครับ ล็อก6ก็เป็น60 62 64 66 67 68 69นะครับล็อก8ก็เป็น80 82 84 86 87แล้วก็88แล้วก็89นะครับเพื่อนๆนะทั้งหมด42ชุดนะครับล็อกสำเร็จนะครับล็อก1ล็อก0ล็อก1ล็อก3ล็อก5ล็อก6แล้วก็ล็อก8นะครับเพื่อนๆครับดูสถิติกันก่อนนะครับที่ผ่านมานะครับ วันที่17เดือน1ครับ71นะครับก็เข้าตัวโต๊ด นะครับอยู่ช่องล็อก1นะครับ00ครับ วันที่1เดือน2ก็อยู่ในล็อก0นะครับล็อกแรกนะครับ64นะครับก็อยู่ในห้องในช่องล็อก6นะครับ64ก็เข้าตรงๆนะครับ8 68นะครับก็เข้าตรงๆนะครับในล็อก8นะครับ18นะครับก็เข้าตรงๆอยู่ในล็อก1นะครับ เพื่อนๆครับ20ครับอยู่ในล็อก0ครับ02นะครับเพื่อนๆครับ02นี่นะครับ ต่อไปครับ09นะครับอยู่ในล็อก0เหมือนกันครับก็เข้าตรงๆนะครับสูตรนี้ ต่อไป59นะครับก็เข้า ล็อก5นะครับอยู่ใน59นะครับเพื่อนๆนะครับนะครับก็ ไม่ต้องเน้นให้เยอะๆนะครับเดี๋ยววิดีโอมันจะยาวนะครับเพื่อนๆก็ดูแล้วกันครับเข้าโต๊ดมา3งวดแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับวันที่17เดือน1นะครับโต๊ด วันที่1เดือน4ก็เข้าโต๊ดนะครับ วันที่1เดือน6ก็เข้าโต๊ดนะครับนอก เหนือจากนั้นก็จะเข้าตัวตรงหมดเลยนะครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับถ้าผมไม่เขียนโต๊ดก็คือเข้าตัวตรงนะครับนะวันนี้นะครับมาลุ้นกันนะครับวันที่1เดือน10นะครับ เลขที่เหลืออยู่นะครับที่ไม่วงกลมอยู่นะครับเพื่อนๆครับที่วงกลมคือเลขมันเข้าไปแล้วนะครับที่ไม่วงกลมนะครับมาดูกันครับเพื่อนๆว่างวดนี้มันจะมาตัวไหนนะครับก็ฝากไว้เพื่อนพิจารณาแล้วกันนะครับว่า สูตรนี้ มันจะใช้ได้จริงหรือเปล่าสำหรับปีนี้นะครับเพื่อนๆก็เอาอาจารย์ ท่านอื่นมาตัดด้วยนะครับตั้งเลขดับเลขก็ตัวเด่นนะครับมาตัดดูให้มันเหลือน้อยชุดว่าเพื่อนๆจะชอบ ได้ตัวเด่นมาแล้วก็มาดูในล็อกสำเร็จตัวนี้แล้วกันนะครับฝากไว้เพื่อนๆพิจารณาแล้วกันนะครับและผมเน้นย้ำทุกครั้งเลยว่าสูตรหวยมันไม่เสมอไปนะครับที่มันจะเข้าทุกงวดเพื่อนๆต้อง ใช้วิจารณ์เยอะๆนะครับเป็นแค่แนวทางนั้นเองนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็หวังว่านะครับ วันที่1เดือน10ที่จะถึงนี้นะครับถูกหวยด้วยกันทุกคนนะครับรวยๆเฮงๆนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับวันนี้ในกลุ่มปิดและในกลุ่มไลน์นะครับก็ผม จะเน้นให้เลยนะครับเน้นก่อน2วัน3วันก่อนหวยออกนะครับเพราะมีปัญหาที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆนะครับ ว่า หลายคนสมาชิกหลายคนไม่ได้ซื้อนะครับเพราะเจ้ามือแต่ละพื้นที่มัน เขาปิดรับเร็วนะครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมก็ได้ลงไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆได้เป็นแนวทางไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับงวดหน้านะครับแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับขอให้เพื่อนโชคดีเฮงๆนะครับถูกหวยด้วยกันทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ